ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Kawasaki ที่มีคุณผู้ชมหลายท่าน สอบถามกันเข้ามาด้วยความเป็นห่วงว่า Kawasaki นั้น จะสามารถยืนหยัดในตลาดมอเตอร์ไซค์เมืองไทยไปได้อีกนานแค่ไหน จะมีการปิดบริษัท ย้ายกลับญี่ปุ่นหรือไม่ สรุปคำถามของหลายๆคนก็คือว่า Kawasaki ในเมืองไทยจะเจ๊งหรือเปล่า แต่ก่อนอื่นคงต้องตอบคำถามเรื่องของ Ninja ห้าร้อย ที่สอบถามกันเข้ามาครับว่า จะเปิดตัวช่วงเดือนไหน ราคาค่าตัวเป็นอย่างไร จะถูกจะแพงมากกว่าเดิมหรือไม่ จากกระแสข่าวเชิงลึกยืนยันกับคุณผู้ชมครับว่า การเปิดตัวของ Ninja ห้าร้อย จะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีเป็นอย่างเร็ว ช้าที่สุดก็คือที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ สาเหตุที่มีการเปิดตัวล่าช้าออกไปถึงปลายปีก็เป็นเพราะว่า กระแสมอเตอร์ไซค์สปอร์ตในช่วงปีสองปีที่ผ่านมา อยู่ในทิศทางขาลง ถ้าเปิดตัวเร็วเกินไป กระแสตอบรับอาจจะไม่ดีเท่าที่ควร ดังนั้นเพื่อรอเวลาที่เหมาะสม การเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ก็อาจจะมีอะไรที่ดีขึ้น บวกกับเป็นการเผื่อเวลาให้กับการระบายสินค้า Ninja สี่ร้อย ออกไปให้มากที่สุด สำหรับราคาค่าตัวของมันนั้น ถ้าเปรียบเทียบราคาที่อเมริกา Ninja ห้าร้อย เปิดราคาอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ยู เอส คิดเป็นเงินไทย หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันสามร้อย บาท ซึ่งเป็นราคาเท่ากันกับ Ninja สี่ร้อย ส่วน Ninja ห้าร้อย เอ บี เอส เปิดราคา ห้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ยู เอส คิดเป็นเงินไทย สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท ก็มีราคาเท่ากันกับ Ninja สี่ร้อย เอ บี เอส หรือแม้แต่รุ่น Ninja ห้าร้อย เค อาร์ ที ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ยู เอส คิดเป็นเงินไทย สองแสนสามพันแปดร้อย บาท ก็มีราคาเท่ากันกับ Ninja สี่ร้อย เค อาร์ ที ซึ่งในเว็บไซต์ของ Kawasaki ยู เอส เอ ก็ยังคงมีขายทั้ง Ninja สี่ร้อย และ Ninja ห้าร้อย ในราคาที่เท่ากัน ซึ่งการเปิดราคาเท่ากันแบบนี้ก็แน่นอนครับว่า Ninja ห้าร้อย จะเข้ามาแทนที่ Ninja สี่ร้อย อย่างแน่นอน เพียงแต่ว่า Ninja สี่ร้อย นั้นยังมีสต็อกเหลืออยู่ และก็คงจะมีการจัดโปรโมชั่น เพื่อช่วยในการระบายสินค้าออกไปให้หมด ต่อคำถามที่ว่า Ninja ห้าร้อย ในเมืองไทยจะเปิดราคาเท่าไหร่ ก็ต้องมีการวัดใจผู้บริหารคนไทย และผู้บริหารญี่ปุ่น เพราะว่าการเปิดราคาที่อเมริกาเท่ากันกับ Ninja สี่ร้อย แล้วเมืองไทยของเราจะเปิด Ninja ห้าร้อย แพงกว่า Ninja สี่ร้อย ก็ดูไกลๆอยู่นะครับ สำหรับคำถามที่หลายคนสงสัยและเป็นห่วงว่า Kawasaki นั้นจะสามารถอยู่รอดในตลาดเมืองไทยต่อไปได้นานแค่ไหน จะเจ๊งหรือเปล่า ต้องตอบคุณผู้ชมเลยครับว่า Kawasaki นั้นเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ ถ้าเปรียบเทียบระหว่าง Kawasaki กับ Honda Yamaha หรือแม้แต่ Suzuki ความยิ่งใหญ่ของ Kawasaki ในญี่ปุ่นนั้นใหญ่โตกว่ามากมายครับ ธุรกิจมอเตอร์ไซค์นั้นเป็นเพียงแค่แผนกหนึ่งของ Kawasaki เท่านั้นเอง ผมจะเล่าประวัติศาสตร์ของ Kawasaki ในเมืองไทยสักเล็กน้อย เพื่อให้คุณผู้ชมได้เข้าใจว่า Kawasaki นั้นจะขายมากหรือขายน้อย ไม่มีทางเจ๊งหรือปิดตัวลงอย่างแน่นอน ย้อนหลังกลับไปในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก่อนหน้านั้นบริษัท Kawasaki ในส่วนของโรงงานเป็นของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของฝ่ายขายก็มีการร่วมทุนกันระหว่างญี่ปุ่นและคนไทย โรงงาน Kawasaki ที่จังหวัดระยองณปัจจุบันนี้เมื่อก่อนก็เป็นของคนไทยครับ เพียงแต่ว่าเมื่อเจอวิกฤตต้มยำกุ้งในปี สี่สิบ ประเทศไทยประกาศลอยตัวค่าเงินบาท Kawasaki คนไทยได้ขายหุ้นคืนญี่ปุ่นทั้งหมด ซึ่งโรงงานใหม่ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองเพิ่งสร้างเสร็จได้ไม่นานก็ต้องยกให้กับญี่ปุ่นไปบริหารงานต่อ หลังวิกฤตต้มยำกุ้ง ประเทศไทยประสบปัญหาผู้คนตกงาน เศรษฐกิจตกต่ำ ยอดขายมอเตอร์ไซค์ลดลงอย่างต่อเนื่อง Kawasaki ที่เคยขายดิบขายดี ปีหนึ่งเกือบ หนึ่งแสน คันต่อปี ก็ปรับตัวลดลงมาเรื่อยๆ เหลือไม่กี่หมื่นคัน จนโรงงานนั้นแทบจะอยู่ไม่ได้ สุดท้ายก็มีการย้ายฐานผลิตรถวิบากจำนวน หก รุ่นจากญี่ปุ่น มาเปิดฐานการผลิตที่เมืองไทย หนึ่งในนั้นก็คือ เค เอส อาร์ นั่นเองครับ ซึ่ง หก รุ่นที่ว่านี้เป็นการผลิตเพื่อการส่งออกเพียงอย่างเดียว ทั้งส่งไปขายที่อเมริกา ส่งไปยุโรป และส่งกลับไปญี่ปุ่น ผมจำได้ดีครับว่าในช่วงเวลานั้น ได้ไปร้องขอผู้บริหาร Kawasaki คนไทย ให้ลองเปิดตลาด เค เอส อาร์ ในเมืองไทยดู เพื่อช่วยเพิ่มยอดขายให้มากขึ้น และสามารถหล่อเลี้ยงโรงงานให้อยู่ต่อไปได้ เค เอส อาร์ ในเวลานั้นมันคือมอเตอร์ไซค์มินิไบค์รูปแบบใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน ผมร้องขอในราคาประมาณ ห้าหมื่นสองพัน บาท เทียบเท่ากับ Yamaha Nouvo ในขณะนั้น แต่ว่าทางผู้บริหารคนไทยเจรจาต่อรองกับทางญี่ปุ่น ได้ราคาต่ำสุดเพียงแค่ ห้าหมื่นหกพัน บาท นั่นคือราคาเริ่มต้นของ เค เอส อาร์ ในเมืองไทย และภายหลังก็ขายดิบขายดีถล่มทลาย เพิ่มราคาขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึง เจ็ดหมื่น บาท เป็นอะไรที่หลายคนนั้นรับไม่ค่อยได้ในช่วงหลัง รวมถึงโปรเจกต์ Ninja สองห้าศูนย์ ที่ผมเองก็ไปร้องขอกับทางผู้บริหาร Kawasaki คนไทย ให้ช่วยพิจารณาและเสนอทางญี่ปุ่นในการผลิตรถรุ่นนี้ออกสู่ตลาด ก็บังเอิญว่าแนวคิดตรงกันกับทางญี่ปุ่นอยู่แล้ว เราก็เลยได้เห็น Ninja สองห้าศูนย์ ออกมาสู่ตลาดเมืองไทย โดยใช้เมืองไทยของเราเป็นฐานการผลิตส่งไปยังตลาดทั่วโลก Kawasaki นั้นเป็นญี่ปุ่นค่ายแรกในเมืองไทย ที่เปิดตลาดรถมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่ ตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ขึ้นมา จนถึงรถบิ๊กไบค์ อี อาร์ หก เอ็น Ninja หกห้าศูนย์ เปิดตลาดอย่างเป็นทางการในปีพศ สองพั ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งก็ได้สร้างความฮือฮาให้กับวงการมอเตอร์ไซค์ของประเทศไทยเป็นอย่างยิ่ง ถ้าจะบอกว่า Kawasaki นั้นเป็นผู้ริเริ่มบุกตลาดรถสปอร์ตบิ๊กไบค์ก่อนใครก็สามารถพูดได้ ยุคนั้นใครขี่ Kawasaki บิ๊กไบค์นี่ถือว่าโดดเด่นและเท่กว่าใครบนท้องถนน มาถึงวันนี้เป็นเวลากว่า สิบเจ็ด ปี ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่า แม้ยอดขายของ Kawasaki ในเมืองไทยจะปรับตัวลดลง โดยในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจจะเหลือเพียงไม่ถึง สองพัน คันต่อปี แต่ Kawasaki เมืองไทยจะไม่เจ๊งอย่างแน่นอนครับ ก็เป็นหน้าที่ของผู้บริหารคนไทยและผู้บริหารชาวญี่ปุ่น ต้องช่วยกันประคับประคอง และนำพาบริษัทให้รอดพ้นวิกฤตไปให้ได้ ก็อยู่ที่ว่าจะทำได้ดีแค่ไหน สำคัญที่สุดในเวลานี้ก็คือว่า Kawasaki ญี่ปุ่น มีแผนในการย้ายฐานผลิตมอเตอร์ไซค์เครื่องยนต์สันดาปภายในทุกรุ่น มาใช้เมืองไทยของเราเป็นฐานการผลิต ย้ำนะครับว่า Kawasaki มอเตอร์ญี่ปุ่น มีแผนย้ายฐานผลิตมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่น มาสู่ตลาดเมืองไทย โดยโรงงาน Kawasaki ญี่ปุ่น จะเป็นฐานผลิตรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าต่อไปในอนาคต พูดถึงตรงนี้แล้ว ผมเองก็อยากจะเห็นนะครับว่า การปรับต้นทุนการผลิต การตั้งราคารถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นนับจากนี้ไป ถ้า Kawasaki เมืองไทยและญี่ปุ่นสามารถเจรจาต่อรองกันได้ ตั้งราคาที่เหมาะสม ก็เชื่อว่าจะสามารถช่วยเพิ่มยอดขายให้มากขึ้น แต่จะทำได้ดีแค่ไหนอย่างไร คงต้องดูกันยาวๆต่อไปอีกหลายปีข้างหน้าครับ